ถักกระเป๋านะคะ คลิปที่ 2 พอเราเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะ ควักไหมเข้ามาที่ห่วงนะคะ ถักโซ่ 1 2 3 4 5 6 7 ถักโซ่ 7 ครั้งนะคะ แล้วเราจะ X X นะคะ เพื่อที่จะทำห่วง X เข้าไปตรงนี้ ตรงซอกระหว่างกลีบ ถักโซ่ 1 2 3 4 5 6 7อันนี้ยังไม่ต้องถักทับไปนะคะ ไม่ต้องถักทับ อันนี้ปล่อยไว้ก่อน ค่ะ มาตรงนี้แล้วเรามาปักเข็มลงตรงนี้ แล้วเราก็ X ถักโซ่ 1 2 3 4 5 6 7 มานะคะ X 1 2 3 4 5 6 7 เสร็จแล้ว ห่วงสุดท้ายนะคะ ให้เรามา ปักลงในห่วงแรกเลยนะคะ แล้วเราก็เอาไหมที่เราจะต้องเก็บเนี่ยมาด้วยนะคะ มา X ทับ X ทับเรียบร้อยนะคะ ถักโซ่ 1 2 3 ตรงนี้ เดี๋ยว ผูกไว้นิดนึง ผูกไว้2ครั้ง แล้วเราก็ถัก F นะคะ ถัก F ในห่วง กลีบแรกเราจะนับโซ่ไปด้วยนะคะ เป็นหลักแรก 1 2 แล้วก็ 3 ส่วน F หลักที่ 4 ให้เราปักลงไปที่ตรงดอกสีชมพูแบบนี้ แบบนี้นะคะ หลักที่ 4 ถักโซ่ 1 2 3 ปักลงที่หัว F แล้วเราก็ X ถัก F ปักลงที่ดอกสีชมพูนะคะ จะปักลงที่ดอกสีชมพูเนี่ย2หลัก ส่วน F หลักถัดมาเราจะปักลงที่ห่วงข้างล่าง 1 2 3 ถักโซ่ 1 2 3 4 5 โซ่ 5 นะคะ มา X ที่ห่วงถัดมา แต่เราจะปักลงไปในดอกสีชมพูด้วย แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ X แบบนี้ ถักโซ่ 1 2 3 4 5 เดี๋ยวตัดอันนี้ออกก่อน พอได้ 5 เราจะถัก F นะคะ ถัก F ปักลงที่ห่วง F 1 2 3 ส่วน F ที่ 4 ปักลงที่ดอกสีชมพูด้วยนะคะ แล้วก็ทะลุไปนี่เลย ถักโซ่1 2 3ปักลงที่หัว F แล้วเราก็ X ถัก F ปักลงที่หัว กลีบสีชมพู แบบนี้นะคะ ส่วน F หลักถัดมาปักลงที่ ห่วงข้างล่าง 3F นะคะ ถักโซ่1 2 3 4 5แล้วก็มา X นะคะ อันนี้ X ทับ ปักลงไปในสีชมพูแล้วก็ X ทับห่วงไปด้วย ก็คือมันจะ X ติดกันนะคะ ทั้งกลีบสีชมพูแล้วก็ห่วง ถักโซ่1 2 3 4 5ถัก F ลงในกลีบนะคะลงในห่วง 1 2 3แบบนี้นะคะ แล้ว F ที่4ปักเข็มที่ห่วง สีชมพู ถ้าจะถามว่าเราไม่ปักลงไปในนี้ได้ไหม ก็ได้นะคะ แต่เวลาที่ถ้าเราไม่ปักลงไปในนี้ เวลาที่เราใช้งานไปนานๆดอกเขาจะ เขาเรียกว่าดอกมันจะเนี่ยมันจะไม่มีที่ยึดเนาะดอกมันเหมือนจะมีการห่อถ้าเกิดใช้ไปนานๆเพราะฉะนั้น ก็จะใช้วิธี โอเค อันนี้คลิปที่3นะคะ เมื่อกี้คลิปมันหลุดไปก็เลย ต้องมาต่อคลิป3แล้วอีก 3F นะคะควักลงในห่วง 1 2 3 ถักโซ่ 1 2 3 4 5 มา X ในห่วงนี้นะคะ แต่ว่าเราต้องปักลงไปที่ดอกสีชมพูด้วย แล้วเราก็จะ X 1 2 3 4 5 อันนี้ถัก F นะคะ ถัก F ลงในห่วง 1 2 3 พอได้ 3 F F ที่ 4 ปักลงที่ดอกสีชมพูนะคะ ถักโซ่ 1 2 3 ปักลงที่หัว F แล้ว X ถัก F ปักอีกครั้งหนึ่งลงที่ดอกสีชมพูนะคะ แล้วถัก F 3 หลักลงในห่วงข้างล่างนี้นะคะ 1 2 3 ถักโซ่ 1 2 3 4 5 ปักลงไปที่ดอกสีชมพู แล้วก็ไป X ที่ห่วงสีเขียวด้วย ถักโซ่ 1 2 3 4 5 อันนี้ก็มาถึงการจบนะคะ จบปักลงที่ตรงนี้นะคะ ตรงโซ่แรก แล้วเราก็ซีออก ปิดด้วยโซ่ 1 เก็บไหม ก็เสร็จเรียบร้อย สำหรับดอกกระเป๋านะคะ เสร็จเรียบร้อย